สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนนิกานต์เสมอภพเลขที่ หก และเพื่อนของดิฉันนางสาวกุชพันธ์แต่งศรีวันนี้ติดภารกิจเลยให้ดิฉันมานำเสนอเองค่ะ ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมานำเสนอในหัวข้อ เอส เอ็ม อี จะรุ่งหรือร่วงใน AEC ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้เราเรียนรู้ AEC สร้างความเข้าใจใน AEC และทิศทางความเป็นไปได้ใน AEC ค่ะ และ เอส เอ็ม อี จะปรับตัวให้เข้ากับ AEC อย่างไร โดยจะต้องปรับตัวในเรื่องของการเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรม สังคม การศึกษา และสิ่งสำคัญที่สุดคือการ research ค่ะ ค่ะหัวข้อต่อไปทำไม เอส เอ็ม อี จึงเป็นที่จับตามอง มีเหตุผลดังนี้ค่ะ เพราะว่ามีธุรกิจภาคการผลิต การบริการ และค่าส่งเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการจดทะเบียน เอส เอ็ม อี เป็นจำนวนมากถึงสองล้านเก้าแสนรายในประเทศไทย มีสินทรัพย์หมุนเวียนไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท และมีแรงงานไม่เกิน สองร้อย คนค่ะ ทำไมจึงต้องเพิ่มค่าแรงเป็น สามร้อย บาทในประเทศไทยนะคะ เพื่อไม่ให้แรงงานไทยไหลออกนอกประเทศค่ะ และเพื่อยกระดับประเทศให้สูงขึ้นในเพื่อจะต้อนรับเข้าสู่ AEC ค่ะ ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมมีความสำคัญดังนี้ค่ะ มีแผนเป็นแม่บทหรือแผนปฏิบัติการส่งเสริม AEC ต้องมีการสร้างเครือข่ายและที่สำคัญต้องมีความสามารถในการแข่งขัน สิ่งที่ควรมีที่สิ่งที่ควรมีเพิ่มเข้ามานะคะ หนึ่ง ควรควรจะรู้จักที่ที่จะไป สอง ความรอบรู้ สาม ทัศนคติที่เป็นบวก สี่ ความ สี่ การรู้จักแต้มต่อ และการมีภาษาที่ดี การมีวินัย การบริหารต้นทุนที่ดี การให้โอกาส อย่ายอมแพ้ และที่สำคัญเห็นความสำคัญของคนค่ะ ค่ะ ปัญหาใน AEC มีดังนี้ค่ะ ต้นทุนที่สูงในภาคการผลิตนะคะ และที่สำคัญไม่มีไม่มีไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ วันนี้ดิฉันและเพื่อนสาวของดิฉัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ